ประเด็นข้อพิพาทที่ดินเอกชนกับกลุ่มชาวเลบนเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูลที่มีนายทุนเข้าไปอ้างกรรมสิทธิ์แล้วก็นำแผงเหล็กมาปิดเส้นทางเข้าออกคุณผู้ชมจำได้ไหมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อนตอนนี้กำลังบานปลายไปถึงธุรกิจอื่นๆบนเกาะหลีเป๊ะด้วยนะครับนั่นก็เพราะว่ากรณีดังกล่าวได้นำไปสู่การตรวจสอบการได้มาซึ่งที่ดินของเอกชนแล้วไปพบว่ามีโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทกว่าร้อยแห่งที่มีการบุกรุกที่ดินนะครับคุณพัชรีเกิดพรหมผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดสตูลได้ไปฟังเสียงสะท้อนแล้วก็ข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการกลุ่มนี้มาครับ
ภาพมุมสูงมองเห็นอาคารโรงแรมและรีสอร์ทสร้างเต็มพื้นที่บริเวณริมหาดเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเกาะปีละหลายแสนคน ความเปลี่ยนแปลงของเกาะหลีเป๊ะหลังการท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาทำให้ที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะมีราคาแพง มีการแย่งชิงที่ดินและบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานทำให้ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีการร้องเรียนและเกิดข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างนายทุนกับชาวเลที่อาศัยอยู่เดิม ข้อพิพาทที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะที่หมักหมมมานานทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีข้อพิพาทที่ดินเกาะหลีเป๊ะ สั่งตรวจสอบการได้มาของที่ดินนายทุนและสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายหลังพบโรงแรมและรีสอร์ทกว่า หนึ่งร้อย แห่งรุกที่อุทยานและไม่มีใบอนุญาตก่อสร้าง
แจ้งความดำเนินคดีอาญากับผู้ที่บุกรุกนะกรมพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ ก็คือโรงแรมต่างๆนะครับซึ่งมีประมาณร้อยกว่าโรงแรม แจ้งความดำเนินคดีอาญากับผู้ที่ ก่อสร้างนะครับโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งเหล่านี้ในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยเราได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาตินะในส่วนของอบตนะครับ เข้ามาร้องทุกข์ทั้งหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้คดีก็อยู่ในมือตำรวจทั้งสิ้นแล้วนะครับ
โรงแรมและรีสอร์ทที่ถูกดำเนินคดีหลังพบทำผิดกฎกระทรวงปี สามสิบห้า เนื่องจากกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวที่ออกมาตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำหนดพื้นที่เกาะหลีเป๊ะห้ามไม่ให้มีการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างใดๆบนเกาะแต่อนุญาตให้สร้างได้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยเท่านั้น ผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะมองว่าการใช้กฎกระทรวงปี สามสิบห้า ดำเนินคดีผู้ประกอบการไม่เกิดความเป็นธรรมที่ผ่านมาพยายามขออนุญาตแต่ภาครัฐไม่ออกใบอนุญาตให้ และช่วงที่ผู้ประกอบการกำลังก่อสร้างไม่มีหน่วยงานใดๆมาท้วงติงหรือสั่งระงับเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วกลับใช้กฎหมายดำเนินคดี
คือรีสอร์ทเนี่ย ก่อนที่เราเริ่มสร้างใหม่ๆใช่ไหมตั้งแต่ปีหกสองมาเนี่ย เราเริ่มสร้างใหม่เนี่ยถ้ามันเป็นอยู่นอกเขตอุทยานอุทยานอุทยานเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่ใกล้ๆวิ่งเรือผ่านไปผ่านมาทำไมเขาไม่ทักท้วงทำไมเขาไม่ค้าน ทำไมเขาปล่อยปละละเลยมาถึงสี่ห้าปี ถูกต้องไหมผมไม่ได้ปิดบังเลยเขานั่งเรือผ่านทุกวัน ทำไมเขาไม่ถาม ทำไมต้องให้เราลงทุนมาก่อนแล้วมาแจ้งข้อหาเราทีหลังว่าเราต้องเกิดความเสียหายผมถามว่าใครรับผิดชอบ
การออกมาเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์และติดป้ายตามร้านค้าของผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีข้อพิพาทที่ดินเกาะหลีเป๊ะให้ชะลอการดำเนินคดีออกไปก่อน และหาช่องทางแก้กฎกระทรวงปี สามสิบห้า หรือยกเลิกกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวเพื่อให้ผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจต่อไปได้หากยิ่งนำกฎกระทรวงมาบังคับใช้เชื่อว่าโรงแรมและรีสอร์ทกว่า หนึ่งร้อย แห่งร้านค้ากว่า สองร้อยห้าสิบ แห่งผู้ประกอบการและลูกจ้างบนเกาะหลีเป๊ะ สี่พันห้าร้อย คนเดือดร้อน
ผมมองว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ที่สุดก็คือกฎกระทรวงสามสิบห้านี่แหละครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเกาะหลีเป๊ะนะครับ แล้วก็ผมมองว่าตัวคำสั่งคสช.นะฮะเป็นตัวคำสั่งใน หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเป็นคำสั่งและเขียนข้อความได้ดีมากนะครับว่าให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับโรงแรมที่อยู่นอกระบบนะครับให้เข้ามาในระบบให้หมด
เกาะหลีเป๊ะเป็นเกาะท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ และเป็นเกาะอันดับหนึ่งของจังหวัดสตูลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเหยียบเกาะปีละหลายแสนคนสร้างรายได้ให้จังหวัดสตูลกว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปี พัชรีเกิดพรหม ThaiPBS รายงาน